ไปแล้วครับ เด็กชุดเดิมนี่หว่าเอาอีกไม่ไม่ไม่อยู่อยู่ไม่ทันไหม
มาคนเดียวรับไปแล้วอ้วนนะ
ตอนนี้ใครวะ ใครวะ
อยู่นี่
แกมึงว่าใช่แต่แถบไว้ที่เบี้ยเลย
ฮะ พ่อกูพ่อกูมาไส้นี่เฮียกินน้ำไม่ยอมแบ่งอยู่โรงพักพ่อกูมาปาเลยเฮีย นี่นี่พ่อ โอ้อันนี้เขาเรียกว่าอีนะครับเน่ ถ่ายพี่แบงค์ด้วยถ่ายพี่แบงค์ด้วยถ่ายพี่แบงค์วงแคสด้วยไม่ถ่ายพี่แบงค์เลยที่เดี๋ยวเวลาหมด ถ่ายถ่ายพี่แบงค์
ไป
ถ่ายแบงค์ด้วย อันนี้พี่ตีนะครับอันนี้พี่เปิด อันนี้พี่อะไรอันนี้พี่เบน
โอ้โหไอ้สัตว์
ไม่มากับเด็กเขาก็เดี๋ยวเอาไปแบล็กเมย์ทั่วประเทศครับ มึงไม่ถ่ายกูวะ
อ้าวอ้าวกูลืมกูลืม
เอ้ากล้วยไต้
อื
โอ้ย
ม
เฮ้ย
ไม่ถ่ายถ่ายคนนี้เลย นี่เลย
น่ารักดิ เออต้องเก็บไข่แล้วคนไล่จากหลังไว้ โอ้ย
แท้แท้แท้
ผมแม่งเท่เหลือเกิน
โอ้ยเก่าก็หน้าตาเฉยเลยใช่กูพวกดู อ่าแม่ไงสัตว์
อ๋อทักทักทัก ทักทักทักด้วยทักด้วย
อ่ะ
ทักด้วยทักยิงเนาะ
โอ้ยหนูสนเหลือเกิน
ยิงเนาะยิงเนาะ
อ่าแม่มึงไอ้สัตว์
ยิงเนาะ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 
เดี๋ยวใส่ลูกก่อน
อ้าว อันนี้ใครครับ พี่เปิดครับพี่เปิด
พี่เหวอพี่เหวอ
พี่ลาครับพี่ลา พี่ลา พี่ลาวงคาน
หน้าบ้านแบงค์เออไปหาไปเด้อพี่ต่อนั่งอยู่ เรื่อง
ไฟเหลืองเราออก